ฝึกตาม มาสวัสดีครับสวัสดีน้องแพ็คสวัสดีน้องไอนะครับวันนี้อยู่กับตะกร้ออินดี้เป้สกนะครับวันนี้เราก็มาทำคลิปเกี่ยวกับการ
ฝึกวิ่งเข้าเตะเข้าหาจังหวะเตะครับ
อ่า ฝึกการวิ่งเข้าเตะนะครับโดย สำหรับตัวเตะที่ยืนหน้า
หน้าขวานะ
หน้าขวาเตะนะครับอ่า ต้องทำยังไงบ้างครับ อันดับแรกอ่า
ก็ อย่างในแบบฝึกเรานี่ตอนนี้เราจะใช้แบบ ตัวเตะอย่าเพิ่งเปิดก่อนก็ได้เพราะว่ามันจะทำให้วิ่งเข้ายาก
อ่า อ่า
เราจะให้ตำแหน่งอื่นเปิดก่อน
อ่า
แล้วเราก็ จำลองเหมือนว่าเราได้เปิดจริงอะ แล้วเราก็จะวิ่งเข้าไปรอสอดเตะนะครับ
อ่า แล้วทีนี้ แล้วทีนี้การวิ่งเข้าสอดเตะเริ่มอ่าลองลองแสดงดูดิการตั้งแต่ก้มอ่า อ่า
อันนี้คือเรา
อ่าเดี๋ยวขอขอขออนุญาตทางนี้นะครับอ่า ขออนุญาตทางนี้เนาะวันนี้ก็จะมาสอนน้องไอ้การ หาจังหวะเข้าเตะนะครับโดยอ่า
โดยตัวเตะเราจะยืนหน้ากับเพื่อนอยู่แล้ว
อ่า
พอเพื่อนเปิดเสร็จปุ๊บไม่ได้เสิร์ฟหาเราเนาะหรือเสิร์ฟหาเราก็ได้
อ่า
ปุ๊บเราก็จะวิ่งยิ่งเราเข้าถึงจุดที่พร้อมเตะเมื่อไหร่เราก็จะมี
อ่า ครับวิ่งเข้าไป
เปิด เปิดหน้ากว้างได้เยอะกว่าแต่ถ้าเรา
อ่า
เปิดหรือเพื่อนเปิดเสร็จช้าๆแล้วเราเดินเรื่อยๆเงี้ย ตรงนี้ก็จะเหลืออะไรเงี้ยแล้วแบบสมมติเผื่อเขาชงมาเงี้ยมันก็จะวิ่งเตะยากเหมือนกัน
อ่า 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 หลังจากที่เปิดตะกร้อเสร็จก็คือเราวิ่งเข้าไปพิงให้เกือบสุดมุมหรือว่าสุดมุมเลย
ใช่ครับ ตรงนี้ก็ได้ครับไม่ต้องสุดก็ได้
อ่าประมาณประมาณนั้นนะก็คือเกือบสุดนะครับอ่า อ่าแล้วก็หลังจากนั้นถ้าเพื่อนยกมาเราก็จะเตะได้ใช่ไหม
ใช่ครับ
อ่าโอเคงั้นเดี๋ยวเรามาลองดูกันเลยครับเดี๋ยวให้น้องแพ็คทำให้น้องไอดูก่อนเนาะ อ่า
จัดเงา
เดี๋ยวดูนะครับดูในมุมนี้นะครับดูในมุมนี้ เดี๋ยวก่อนนะ เราจะได้ดูท่าทางการยืนด้วยอ่าเดี๋ยวแอดมินจะเป็นคนยกให้นะครับ
ไม่บล็อกเหรอ
อ่า
อย่าอย่าบล็อก
แป๊บหนึ่งนะครับ
จะติด
อ่า
อย่าบล็อกสูง
อ่าเดี๋ยวดูนะครับ อ่า
พี่ปาแต่หัวกูเบาๆเลย ปาแต่หัวกูเบาๆเลย นี่ ต่อไปปาใส่พี่จะร้องเลย
มาดูกันครับอ่ะลูกที่หนึ่ง
ดูไอ้น้อง
อ่าเดี๋ยวให้น้องไอดูนะครับแล้วฝึกตาม เร็ว
เออ
ยังไม่ได้อ่าเดี๋ยวก่อนอธิบายก่อนอธิบายก่อนอ่า อ่ะยืนทางนี้นะ
ครับ
อ่ะ สังเกตนะครับอ่าสังเกตขั้นตอนแรกก่อนเนาะอย่างแพ็ค เขาสมมติว่าเขาเสิร์ฟมาใช่ไหมแพ็คเข้าไปพิงเข้าไปพิงเสร็จปุ๊บอันนี้คือคนที่ชำนาญแล้วเห็นไหมครับจะขึ้นเตะได้แล้วน้องแพ็คก็จะเข้าไปเกือบ
เกือบ
เกือบสุดมุม
เกือบสุดเลย
อ่าแล้วอย่างเมื่อกี้ ก็ที่เรามาสอนกันก็คือการสร้างจังหวะเห็นไหมครับน้องไอซ์เข้าไปจังหวะยังไม่ได้แล้วเวลาบางทีเข้าไปแล้ว หมายถึงเข้าไปช้าเนาะเข้าไปช้าแล้วพอหันหน้ามาแล้วตะกร้อมันขึ้นบางทีอาจจะไม่เข้าจุดเลยอย่างเงี้ย
ใช่
มันก็เลยจะทำให้เตะได้ยากอ่ะเดี๋ยวลองดูใหม่อีกอีกครั้งนะครับแล้วให้น้องไอซ์ เข้าพิงให้เร็วกว่านี้นะครับ อ่า จะได้มีเวลาดูตะกร้อเอาไหม เอา เออ
เรื่องเกียร์
เดี๋ยวให้อ่ะต่อไปเป็น แพ็ค โอ้โหไอ้นี่ก็เสิร์ฟเสิร์ฟกินอย่างเดียวเลยอ่ะ โอ้ย เฮ้ย มีคนบล็อกด้วยป่ะ ไอ้พยายามเข้าให้มันไปสุดตรงนี้นะ ไอ้ไอ้ยังมายืนอยู่ตรงนี้
ใช่ใช่
ไอ้ต้องมาที่ตรงนี้ ถึงนี่เพราะว่าบางทีเห็นไหมลูกนี้ที่พี่ยกมาตรงนี้ไอ้เตะไม่ได้ ไปเร็วๆ ไปเร็วๆเลยแต่ก็ออกถ้าไม่ตรงตัวเองไปเลย
วิ่งก่อนค่อยหันมามองพี่เป้ก็ได้วิ่งก่อน
ไปยืนให้เต็มเท้าเอ้ยเต็มหลังเลย
เออนั่นแหละ
น่ะเห็นไหม เออเห็นไหมถ้าเกิดว่าเราถ้าเกิดว่าไอ้เมื่อกี้เนี่ยถ้าเกิดว่าไอ้มายืนอยู่ตรงนี้ใช่ไหม
แถว นี่นะครับ
พี่ยกขึ้นตรงนี้เตะไม่ได้แน่นอน
เมื่อกี้ไอวิ่งเข้าถึงแค่ตรงกลางนะครับไปช่วงลูกแรกๆทำให้ไอแบบไม่สามารถเข้าเตะถึงนะครับ
เอาใหม่เอาใหม่
เอาอีก ไอ้งี้ถ้าไอวิ่งตั้งใจวิ่งไปถึงตรงนั้นนะครับแล้วค่อยหันมามองลูกที่พี่เป้จะโชว์นะครับก็จะ เตะทันนะครับผม ว่าตอนนี้ไอยัง เพิ่งจะเตะได้นะครับ ยังจับจังหวะลูกก็ไม่ค่อยถูกด้วย
อธิบายไปเรื่อยๆครับครับครับ
ปึ๊บเนี่ยไอเข้าถึงแล้วนะครับ เอานี่แต่นี่คือไอยังเตะเต็มรอบไม่แข็งนะครับผม เพิ่งจะฝึกได้แต่เข้าจังหวะถูกแล้วนะครับโดยหันหลังเข้าหันหลังใส่ตะข่ายนะครับ
สองลูกนะ
อีกสองลูกนะครับผม อ้าวอันนี้ ไม่เกี่ยวกับจะเตะนะครับ
แตกสามลูกแล้วป่ะ
แอดมินแตกเองนะครับตรงนี้
แตกทุกวันเลยว่ะช่วงนี้
ปึ๊บ อ่าข้ามนะครับลูกนี้ลงเลยนะครับ
ลูกนึง
อ่า ปึ๊บ
เร็วๆอ่ะ
โอเค
ยืนนะเดี๋ยวพี่ ฮะ อ่ะ นะครับวันนี้ก็อยู่ในหัวข้อการ การฝึกเข้าเข้าเตะการเข้าพิงแล้วก็เตะนะครับเพราะว่าอย่างน้องไอซ์เนี่ยถ้ายืนเตะยืนเตะแบบธรรมดาหน้า
เข้าเตะ
หน้า หน้าซ้ายเนาะหันหน้ารออันนั้นก็คืออาจจะได้ ได้แล้วนะครับแต่ก็มาฝึกในส่วนนี้เพิ่มเติมควบคู่กันไปเลยเนาะมันจะได้เป็นเร็วเนาะ
ใช่ครับ
ก็คือ น้องแพ็คอธิบายเลยตั้งแต่แรกเลยก็คือ
ของผมก็คือ
การยืนอ่ะอธิบายอีกรอบหนึ่งครับผม
โอเคนะครับ
อ่า
อันนี้อย่างรูปแบบในการยืนสามสามนะครับผม
ครับผม
เราก็จะยืนแบบ พร้อมเปิดนะครับ
ครับ
อาจจะมาหาเราก็ได้หรืออาจจะไปหาคนอื่นก็ได้ลูกเสิร์ฟ
อ่า
พอเราเปิดเสร็จโดยผมอะ ตัวเล็กแล้วผมสามารถวิ่งได้เร็วไง
อ่า
ผมจะวิ่งปุ๊บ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 อย่างนี้ก่อน แต่ผมจะไม่วิ่งแบบอย่างนี้นะ
อ่า
ผมจะไม่วิ่งแบบมองอย่างนี้นะแต่ผมจะวิ่งตรงๆนี้มาเลย
อ่า
ให้ถึงเร็วก่อนแล้วก็จะมีจังหวะในตัวชงเราจะยก
อ่า
ยิ่งถ้าเราเข้าถึงเร็วเราจะ มองดูว่าตัวยกจะยกไปตรงไหนได้ครับ
อ่าโอเคเอางั้นแพ็คเปิดด้วยแล้วก็เข้าเตะด้วยสามลูก
ได้ครับ
ชินครับขอสามลูก อ่า แล้วก็เดี๋ยว จบคลิปอ่าเดี๋ยวให้น้องไอซ์ฝึกต่อนะครับทีนี้เดี๋ยวก็จะสอนน้องไอซ์ฝึกต่อนะครับ
ชินเทสแล้วดิเทส ตัวโกงกลม
อ่า สักครู่นะครับฮะ
พอละไม่ต้องหรอก
เปิดแล้วก็เข้าเตะเลยสามลูก
ทีละลูกเกี้ยน
ไกลหน่อยเร็วว้าว อีกลูกหนึ่งเร็ว เอออ่ะ จบอ่ะยืนตรงนี้ อ่ะโอเคนะครับวันนี้ก็มาทำคลิปแบบในชมรมตะกร้อของเราเนาะฝึกสอนกันไปแล้วก็สร้างแรงบันดาลใจให้กับ น้องๆที่กำลังฝึกอยู่นะครับฝึกใหม่นะครับที่ กำลังฝึกที่กำลังเป็นแล้วหรือใกล้จะเป็นนะครับก็ แวะเข้ามาพูดคุยทักทายกันได้ใต้คลิปนะครับการกระทำของเราไม่ได้เป็นการอวดเก่งนะครับเพียงแค่นำมาเสนอเพื่อ ทำให้เป็นแรงบันดาลใจหรือว่าให้น้องๆที่ชอบในกีฬาตะกร้อได้ดูได้ชมกันนะครับมีอะไรอย่าลืม คอมเมนต์เข้ามาใต้คลิปนะครับถ้าชอบอย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
แดง แดงเลย พี่จีนหมันเขี้ยวอ่ะเดินบล็อกเลย